เชือกเหรอเชือก เชือก เนี่ย ได้ยินไหม เสียงอะไรวะ ไอ้ไข่
ฮะ
เฮ้ยเหมือนกูได้ยินคนเดียวอ่ะ
เฮ้ย
ไข่จริงๆ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
อย่างเงี้ยกูได้ยินคนเดียวจริงๆใครมีใครได้ยินกับผมมั่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
ตะลือเห็นสารเห็นอะไรมือไหม
ตรงเสาเนี่ยเสา เสาสาเสาเฮ้ยอย่าพูดอย่าไปไอ้ไข่ไอ้ไข่ไอ้ไข่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
โอ้ย เสียงใครอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ทีมงานเสียงใครวะเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยใครฮะ
เชื่อผม
ไอ้ไข่
ผมรื้อนี่ดังเลย
เย็นไม่ได้แล้วพังไปแล้ว
พังแล้ว กูรื้อพังแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเสียงใครเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยคืออะไรอ่ะ เอา แชร์ไปครับผมอยากให้ท่านแชร์นี้มาเสียงใครวะ เสียงใคร มาเจ้าปูจะจับไปโอ้ยมึงหันกล้องอ่ะเวลามึงหันตรงไฟฉายกูด้วย
นั่นอุ้ยตะลือ ไอโอมโอม โอม โอม ไอโอม เข้ามาด่วนเลยตะลือตกบ้าน